สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกแล้วนะครับในรายการ Talkative เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวกับผมโก้คชพลคชพลายุครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปยังสถานที่ต่างๆ กับเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน หรือคุณอาจจะรู้แต่ไม่ใช่ทั้งหมดที่เราอยากจะเล่าให้คุณรู้ครับ การท่องเที่ยวในประเทศไทยวันนี้กลับมาคึกคักอีกครั้งนะครับหลังจากหมดวิกฤตโควิดไป ซึ่งอีกหนึ่งการท่องเที่ยวที่น่าสนใจก็คือการท่องเที่ยววิถีชุมชนครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมายังจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนี่เองนะครับใช้การเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงเท่านั้นก็สามารถมาที่นี่ครับที่นี่ก็คือชุมชนบ้านเกาะเกิดนะครับที่นี่มีความร่วมมือกันของบ้านต่างๆ ภายในชุมชนครับเกิดเป็นโฮมสเตย์เกิดเป็นการทำสมุนไพรทำอาหารทำอะไรหลายๆอย่างร่วมกัน ซึ่งวันนี้เราคงจะได้ไปสนุกพร้อม ๆ กันนะครับใครพร้อมแล้วเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับการท่องเที่ยวในวันนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของโครงการวิจัย การยกระดับการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ด้านวัฒนธรรมอาหาร ซึ่งได้รับทุนจากหน่วยบริหาร และจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศนะครับ กองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เพื่อมุ่งหวังโปรโมทวัฒนธรรมอาหารอยุธยา เมืองท่าแห่งอุษาคเนย์สู่ซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย ซึ่งอาหารไทยครับถือเป็นหนึ่งใน 5F ของซอฟต์พาวเวอร์นะครับก็คือ food หมายถึงอาหารนั่นเองครับ
บ้านนี้เป็นบ้านผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ลำพูนผู้ใหญ่ลำพูนจะเป็นคนที่ มีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรเยอะแยะแล้วก็ได้สูตรยาจากตกรุ่นมาเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องยาลูกกลอน ก็ทำให้บ้านหลังที่เนี่ย เป็นกลุ่มสมุนไพรยาลูกกลอนด้วยนะครับเสร็จแล้ววันดีคืนดีก็เริ่มที่จะมีคนมาอยากเรียนรู้เรื่องสูตรยาอยากมามีบรรยากาศริมน้ำแบบนี้ก็เลยไปยุ ถามนพูนบอกนอนค้างได้ไหมนพูนก็บอกได้ก็นอนกันแบบบ้านๆอย่างเงี้ยครับ คอนเซปต์ที่นี่เราเคยคิดกันตอนนั้นเราปีใหม่เนาะเราก็เลี้ยงพนักงานเราก็อะไรเงี้ย แล้วว่าเฮ้ยแทนที่เราไม่เสียเงินเลี้ยงในโรงแรมเลี้ยงในร้านอาหาร ก็มาเลี้ยงที่นี่ใช้อาหารชุมชน นอนพักแล้วกลายเป็นที่ส่วนตัวของเรา ในสมัยที่ยังไม่โควิดเนี่ยตรงนี้มีสมาชิกตั้งประมาณเกือบ20หลัง
ก็คือเป็นเหมือนเป็นการรวมตัวของคนในชุมชนเกาะเกิดแล้วบ้านใครสะดวกมีพื้นที่มีอะไรที่สามารถทำเป็นโฮมสเตย์ได้ก็
ครับ ครับ
เหมือนจับกลุ่มรวมตัวกันแล้วทำเป็นกลุ่มโฮมสเตย์
คอนเซปต์ง่ายๆคือกระจายต้องไม่กระจุก นะครับบ้านไหนรับนักท่องเที่ยวไม่ได้เป็นโฮมสเตย์ก็มาทำกับข้าว
อ่า
ก็มาทำความสะอาด sharing กันนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ถ้าเมื่อไหร่ที่คอนเซปต์พวกนี้มันอยู่มันคงแล้วก็เหนียวแน่นเนี่ยมันก็จะทำให้ถึงบ้านนี้ถึงได้อยู่ยาวตั้งแต่1999ผมทำงานกับเขาอ่ะ
อืม เรียกได้ว่าเป็นเหมือนธุรกิจครอบครัวชุมชนเกาะเกิดเลย
23 ปี ใช่ครับ
ก็คือใครมีแรงทำอะไรก็มาทำตรงนั้นใครมีพื้นที่สามารถทำโฮมสเตย์ก็ทำโฮมสเตย์มีฝีมือทำอาหารก็มาทำอาหาร
ครับ ใช่แต่ก็มีนะครับอย่างนักท่องเที่ยวมีการ request ปกติมันจะมีบ้านสมมุติมีบ้านอยู่14หลังต้องระบบก็คือ rotation ใช่ไหมต้องกระจายเวียนกันไปแต่มันจะมีนักท่องเที่ยวที่มาซ้ำแล้วแบบฉันอยากนอนหลังนี้ฉันติด
อ่า ฉันชอบหลังนี้
คืออันนี้คือเสน่ห์ของท่องเที่ยวชุมชนนะคือมาแล้วเราเหมือนมันมาบ้านญาติอ่ะ เราก็ไม่อยากไป
เปลี่ยนบ้านไปเรื่อยๆไปนอนบ้านคนนั้นบ้างนอนบ้านคนนี้บ้าง
ส่วนใหญ่ไม่ส่วนใหญ่อยากจะกลับไปที่เก่า
ไม่ อ๋อชอบที่เก่าฉันรู้สึกฉันชอบที่นี่แล้วอยากมาที่เดิม
อย่างท่อง แล้วโดยเฉพาะถ้าหลังที่เขาอยู่ริมน้ำเนี่ย
อืมอ๋อใช่บรรยากาศอย่างนี้เอาจริงหายังไงก็หาในเมืองหลวงไม่ได้บรรยากาศแบบนี้
แล้วถามว่าขับรถชั่วโมงเดียวจากกรุงเทพ
ใช่ครับ
ตรงนี้ครับ potential สูงมากเรื่องท่องเที่ยว ผมเอาเรือจากอยุธยามาผมก็จอดตรงนี้แล้วผมไม่นอนข้างบนบ้านผมนอนในเรือ
อย่างนี้
อากาศดีมาก
เรามีการพัฒนาหรือว่าได้รับการสนับสนุนมากน้อยแค่ไหนจากภาคอื่นๆนะครับ
เยอะ เยอะครับถ้าพูดถึงรางวัลที่นี่รางวัลเพียบ นะครับแล้วก็เป็นเหมือนหมู่บ้านต้นแบบ
ถ้าจะทำให้ชุมชนใดเกิดความ เจริญหรือว่าสามารถเกิดสิ่งเหล่านี้ได้หนึ่งต้องมีความรัก
ยั่งยืน
ต้องพูดคุยกันแล้วก็ต้องมีความเข้มแข็งกันภายในชุมชนด้วย
ครับ
ผมเชื่อว่าหลายๆพื้นที่ไม่ใช่แค่อยุธยาในจังหวัดอื่นๆจะนนทบุรีอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีชุมชนอย่างนี้แหละเพียงแต่ว่ามันยังไม่สามารถเกิดภาพแบบนี้ได้กระบวนการนี้ได้เพราะว่าหนึ่งอาจจะ
ครับ กระบวนการ
ไม่ได้มีการพูดคุยกันหรือว่าผู้นำชุมชนไม่เข้มแข็งแล้วก็ตัวชุมชนเองไม่ได้ มีความร่วมไม้ร่วมมือกันแบบนี้
ครับ
คุณผู้ชมครับการท่องเที่ยววิถีชุมชนบ้านเกาะเกิดแห่งนี้นะครับเกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือของคนภายในชุมชนที่จับมือกันอย่างเข้มแข็งเลยนะครับใครสามารถทำอะไรได้ก็ มาช่วยกันในจุดนั้นอย่างใครที่มีบ้านสามารถทำเป็นโฮมสเตย์ได้ก็จะทำเป็นโฮมสเตย์ส่วนใครที่บ้านอาจจะไม่ใหญ่โตมากพอที่จะรองรับนักท่องเที่ยวแต่มีฝีมือในด้านการทำครัวการทำสมุนไพรนะครับก็จะมาออกไม้ออกมือช่วยกันทำในจุดนั้นและก็เป็นการรวมตัวกันของชุมชนทำให้เกิดรายได้แล้วก็กระจายรายได้ให้กับทุกๆคนนะครับดังคอนเซปต์ กระจายแต่ไม่กระจุกครับ
ซึ่งสถานที่แรกเมื่อเรามาถึงชุมชนบ้านเกาะเกิดนะครับเราได้ไปเยี่ยมชมนาข้าวอินทรีย์ครับของหมอดินอาสานาสมเดชนะครับผู้ประกอบการด้านการเกษตรศูนย์ถ่ายทอดพัฒนาที่ดินพื้นที่เรียนรู้วิถีชีวิตของชุมชนต้นแบบที่ผสานปรัชญามีปณิธานในการเดินตามแนวทางพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแหล่งเรียนรู้การทำเกษตรแบบผสมผสานที่สำคัญของอำเภอบางปะอินล่ะครับ
อาชีพเกษตรกรผมณจุดนี้ผมต้องขอบคุณเจ้าของที่ดินที่ให้ผมได้พึ่งบารมีและพื้นที่ตรงนี้ให้ผมได้ทำมาหากินโดยนำองค์ความรู้ทฤษฎีใหม่มาปรับใช้กับพื้นที่นี้ทำให้ผมไม่กังวลใจไม่ว่าจะเรื่องเศรษฐกิจจะดีหรือไม่ดีเราสามารถอยู่ได้ช่วงโรคระบาดโควิดทำให้ผมรู้ว่าเนี่ยนะเราอยู่งี้เราอยู่ได้นะอยู่รอดปลอดภัยทำให้ครอบครัวของผม ปลอดภัยจากโรคระบาดสองเราสามารถแบ่งปันอาหารที่เราอยู่ ในพื้นที่เนี่ยไม่ว่าหน่อไม้ แบ่งปันให้คนอื่นได้ช่วงนั้นคนหยุดงานใช่ไหมครับจะพูดถึงคลองหน้าบ้านผมจะทำให้คลองใสน้ำสวยไว้คราวนี้มันโล่งคนหยุดงานและที่โรคระบาดมาก็ริมถนนมีแต่คนมาหาปลาแม่บ้านก็บอกว่าอย่าไปว่าอะไรเขานะถึงเขาจะนี้หน่อยผมก็เลยว่าไม่ว่าไม่เป็นไรหรอกเราทำให้ มัน ให้อยู่ได้กัน แล้วก็ทำให้ครอบครัวของผมเนี่ยปลอดจากโรคโควิดไม่มีใครติดโรคโควิดสักคนเพราะว่าเราอยู่กับที่เรามีอาหารอยู่กินเราทำภาคการเกษตรปลูกผักสวนครัวไว้ทานเองได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่กระบวนการตรงนั้น มันตอบ ปัญหาเรื่องการกินการที่ว่าเราฟังข่าวอยู่กับบ้านเนี่ย คนนั้นติดโควิดก็จำเป็นต้อง ขนอันนั้นไปให้อันนี้ไปให้แต่ก็ด้วยความช่วยเหลือกันแต่ว่าถ้าเรามีวิธีคิดและวิถีชีวิตของเราลำลงและป้องกันเราก็จะปลอดภัยอยู่อย่างนี้และอาจไม่เป็นภาระของสังคมอะไรมากจุดนั้นจุดนั้นที่ว่าผมว่าเราอยู่ได้ก็เพราะจุดนั้น จุดที่ว่าถ้าเราทำและมันไม่ปัญหากับสังคมด้านอื่นเนี่ยจุดนี้ต่างหากละที่ผมมาตื้นตันใจในอาชีพของผมนี่ช่วงโควิดนะครับ
ก็อยากให้พูดนิดนึงครับว่าในอนาคตแน่นอนว่าเรื่องของโควิดคงจะไม่ใช่โรคสุดท้ายโรคอุทกภัยหรือว่า ภัยธรรมชาติต่างๆยังคงมี เกิดขึ้นแน่นอนในอนาคตอยากให้พูดถึงการเรียนรู้แล้วก็การปรับตัวครับว่าเราอยู่ตรงจุดนี้เราเจอปัญหาเรามีการเรียนรู้ยังไงเราปรับตัวอย่างไรเพื่อให้สามารถคงอยู่อยู่รอดและก็ปลอดภัยได้ครับ
ครับเราต้องนึกถึงว่าเรารู้อยู่ รู้กินรู้ใช้ของเราจุดหลักคิดตัวนี้ครับที่ผมว่าเป็นแกนหลักที่สุดเนี่ยรู้อยู่อย่างผมอยู่ตรงนี้ มันน้ำท่วมอะไรท่วมเราจะอยู่กับมันเนี่ยอีก 3-4 เดือนเนี่ย สิงหากันยาจะมาหรือไม่มาเราก็ต้องมีวางแผนละ เราจะต้องเตรียมอาหารของเราคือพริกผัก
อืม
ปลูกถ้าน้ำสมมติถึงว่ารู้อยู่ว่าน้ำมันมาละเราก็จะปลูกใส่กระถาง ที่เราสามารถยกได้หรือทำเป็นแพทำอะไรไว้รอบบ้านอันนี้คือการสร้างอาหารที่ปลอดภัยกับครอบครัวมีพริกมีมะเขือเราปลูกใส่กระถางเล็กๆครับจุดนี้
อืม
เราต้องมองว่าต่อไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องเกิดน้ำท่วม
อืม
เดี๋ยวมันต้องมีโรคระบาดอย่างอื่นมาอีกแล้วเราจะอยู่ปลอดภัยยังไงเราก็แผนกระบวนการที่จริงก็เรื่องอาหาร เรื่องสุขภาพจิตของเรา ครับแล้วก็ด้านสุขภาพของเราสิ่งแวดล้อม วันนี้เราก็ต้องให้มันมีความปลอดภัย
อืม
ครับในด้านนั้นอย่างผมทำการเกษตรก็เราก็ต้องอดทน ในด้านไม่ว่าความร้อน ด้านหนาว มันคือลุยวิถีชีวิตว่ามันต้องลุยอย่างนี้แหละครับถ้าเรามัวแต่ว่า อยู่แบบสบายคนเราแบบนึกถึงแต่ความสะดวกสบายทุกคนก็ต้องการแต่ว่า ถ้าเราไม่ลงมือทำถ้าเราไม่ปฏิบัติจริงด้วยตนเองทำมันก็ไม่รู้จะป้องกันอย่างไรอีกผมว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเรียนรู้นะครับจุดสำคัญก็คือเรียนรู้ที่เราจะนำปฏิบัติกับตัวเราเนี่ยแล้วก็ทำจริงกับตัวเรา มันจุดนี้แหละผมว่า
อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่เมื่อกี้ ฟังแล้วแสดงว่ามีการติดตามข้อมูลข่าวสารแน่นอนเพราะว่าก่อนที่จะเกิดอุทกภัยมีการนำข้าวไปเข้ากับโครงการนโยบายต่างๆของภาครัฐที่ทำให้อย่างน้อยได้มา จุนเจือในช่วงที่มันเกิดอุทกภัยแสดงว่าการติดตามข้อมูลข่าวสารเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมครับ
ครับข้อมูลข่าวสาร ทุกวันนี้มันก็สำคัญนะครับถ้าเราก็ดูอย่างพยากรณ์อากาศบางทีมันมีข่าวที่เรามีโทรศัพท์เนาะ
อืม
ส่วนมากผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเน็ตได้เลยเพิ่งมาปี2 ปีแล้วแต่ก่อนผมไม่ได้ทำละเข้ามาช่วง2 ปีด้วยภาวะที่ว่าเราต้องดูข่าวดูอะไรเนี่ยเพื่อว่ามาประเมิน
อืม อยากให้ฝากถึงความสำคัญในการติดตามข้อมูลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดินฟ้าอากาศกรมอุตุนิยมวิทยาหรือว่านโยบายต่างๆที่ออกมาเพื่อที่จะช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องต่างๆในอาชีพสายต่างๆด้วยไม่ใช่เฉพาะเกษตรกรหรือว่าคนทำนาทำสวนเท่านั้นนะครับ
ครับที่จริงก็ข้อมูลข่าวสารก็เป็นปัจจัยหลักที่คนทุกคนหลายคน ได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็นนี่มันก็จะมีคนเก็บข้อมูลนั้นไปอีกทีครับไม่ว่าอย่างสมมุติเกิดเหตุตรงนั้นน้ำท่วมก็เปิดเสร็จมันก็มีพวกพี่ๆนักข่าวที่เอามาปุ๊บเขาก็ไปถ่ายทอด
อ่า อืม
กระจายให้พวกเราได้รู้เราก็ได้ฟังตัวนั้นมาก็มาประยุกต์ใช้แล้วก็มาเป็นอะไรคล้ายๆแบบว่าเรามา คิดว่าจุดนั้นเราฟังเขาแล้วเราก็ต้องเอา มาดำเนินการคิดเฮ้ยมันจะเกิดขึ้นจริงไหมอะไรจริงไหมเนี่ยเป็นจุดสำคัญอย่างถ้าเป็นโครงการของภาครัฐก็มีนักข่าวนั่นแหละครับเป็นสื่อที่สำคัญ
<chuckles>
ที่ว่าถ่ายทอด รัฐบาลมีโครงการนั้นนะประกันรายได้จำนำอะไรมาอาจจะเกษตรกรนี่ก็ที่จริง
อ่า
ก็รู้อยู่ครับแต่รู้แบบโดยบางทีไม่รู้ว่า จะจริง
ต้องเข้าถึงยังไงหรือว่า
จะเข้าถึงอย่างไรจะแนะนำกันอย่างไร
อืม
ก็จะมีการเจ้าหน้าที่เกษตรก็ถ้ามันเป็นจริงเจ้าหน้าที่เกษตรก็จะเข้ามาแล้วก็มาอธิบายโครงการมาประชาคมกัน
อ่า ครับ
เพื่อว่าให้โครงการนั้นมาลงทะเบียนก็แนะนำให้เกษตรกรก็ไปลงทะเบียนไปอะไรก็ตามกระบวนการที่ภาครัฐจะสนับสนุน
เอาแล้วอย่างปีนี้เขาบอกว่าฝนน่าจะน้อยอาจจะมีการทิ้งช่วงหรือว่า แล้งอาจจะแล้งมากกว่าปกติหน้าฝนจะมาช้าฝนจะน้อยกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา เรื่องอย่างนี้เราปรับตัวยังไงบ้างครับ
ผมก็คาดคะเนก่อนว่าเอ้ยถ้าสมมติว่าเรากลัวน้ำท่วมเอ้ยท่วมมาเราก็ต้องรีบหว่าน
อืม
ถ้าน้ำแล้งเราก็หากับแหล่งน้ำมันตามรอบๆผมก็ทำลอกคลองเป็นคลองไส้ไก่เนี่ยด้านนอก
อ่า
ยามน้ำมันลงปุ๊บแล้งมาปุ๊บขึ้นไปถึงมันก็จะเกิดน้ำสะสมในอ่างแล้วมันก็พอบรรเทาลาดต้นข้าวอย่างสมมติว่าเอ้ยแล้งมาก
อืม
ข้าวอย่างเงี้ยเดี๋ยวน้ำเราไม่พอนะเราจะใช้เยอะอย่างนี้ไม่ได้ แล้วก็เอาแค่ว่าลาดให้มันต้นข้าวอยู่รอดก่อนเผื่อมันหวังฝนมันจะตกมาอีกทีหนึ่งครับมันก็แหล่งน้ำก็เป็นปัจจัยสำคัญที่เราจะต้องมีการวางแผนชวนกันคิดว่ามีพื้นที่ชุมชนตรงไหนมีแอ่งพอสำรองรับน้ำได้ไหมแต่กระบวนการนั้นมันก็จะหาแหล่งน้ำก็มันเป็นที่สาธารณะก็ต้องอันนั้นเป็นกระบวนการที่จะต้องคิดกัน ถ้าเราปลูกกล้วยปลูกอะไรตามคะนาเนี่ยถ้าเรามีเยอะเราก็สามารถขนส่งไปแถวที่ว่าตลาดที่เขารับซื้อเยอะก็คือตลาดไทย
อืม
อยู่เท่ากับว่าอยู่จุดอยุธยาเนี่ย คือพื้นที่ทำมาค้าขายทำมาหากินมันก็สะดวกอยู่ต่างจังหวัดบ้านผม
อืม
ครับแต่ตอนนี้ผมมองถามที่ทางนู้นก็ว่าตลาดก็เข้าถึงทุกที่ ทุกแหล่งมันทำให้ช่วง
ครับ
3 4 5 ปีคือการทำเกษตรไม่ว่าภาคเหนือภาคกลางคือสะดวกขึ้นแล้วครับด้วยการขนส่งด้วยการค้าขายของเราตอนนี้ก็ถือว่าทำให้
อืม
เกษตรกรของเราเนี่ยสะดวกในการทำ
อืม
สะดวกในการขายแต่คราวนี้ว่าอยู่ที่ว่า ด้านราคา
ครับ
กลไกตลาด อยู่ที่ว่าใครจะสนับสนุน
อืม
ครับ
แล้วมองถึงอนาคตของเกษตรกร ยังไงบ้างที่ว่าทุกวันเนี้ย มันก็จะเริ่มมีวิวัฒนาการมีเทคโนโลยีมีการขายผ่านออนไลน์มีอะไรอย่างเงี้ยเรามีการมาเตรียมพร้อมในเรื่องนี้ยังไงบ้าง
พร้อมนั้นผมก็อยากจะขายทางออนไลน์แต่ด้วยที่ว่าผมตอนนี้การผลิตสินค้าภาคการเกษตรผมสามารถขายโดยต
อืมมีคนมารับซื้อโดยตรงได้เลย
รงได้รับซื้อโดยตรงสะดวกครับที่จริงเป้าหมายผมก็อยากจะ
อืม
ผ่อนอายุเยอะแล้วทำการเกษตรนะมันโครงสร้างออกแรงเยอะ
ครับ อืมเน้นแรงเป็นหลัก
ทำให้มันเจ็บ ครับแต่ผมก็ว่าเดี๋ยวผมก็เป้าหมายผมก็อยากจะได้เครื่องทุ่นแรงก็ใช้โดรนภาคการเกษตรนวัตกรรมภาคการเกษตรตัวนี้
อ่า ใช่ใช่ใช่
ครับ มาบินอันนี้ผมก็ใช้โดรนนะครับเนี่ยบินพ่น
บนสาร
หว่านข้าว
บ้างบนอะไรบ้าง
พ่นยาพ่นมาในเนี้ยพวกเนี้ยครับ
กิจกรรมวันนี้นะครับหลังจากที่จุดแรกเราไปที่แปลงนาของพี่สมเดชแล้วนะครับคราวนี้เราจะมาดูอีกหนึ่งวิถีชีวิตชุมชนของที่นี่ก็คือการ ตกกุ้งนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าวันนี้จะมีกุ้งให้ได้กินกันหรือเปล่าครับ เราอยู่ตรงนี้อยู่กับวิถีชีวิตที่อยุธยากับการจับกุ้งมานานแค่ไหนแล้วครับเนี่ย
หลายปีค่ะ เป็น 10 ปี
อืม
พอมีเวลาว่าง ก็คือลงไปหากุ้งหาปลา เป็นอาชีพเสริม
อืม แล้วเรามีความสุขกับชีวิตแบบนี้มากน้อยแค่ไหน
ธรรมชาติค่ะ
ชอบเลย
ใช่ค่ะ
อืม ผมถามหน่อย เวลาเดี๋ยวนี้พอพูดถึงอยุธยาถ้าไม่พูดถึงวัดก็พูดถึงกุ้งกุ้งอยุธยามันอร่อยยังไงฮะแม่
ก็คือ เนื้อเขาจะเหนียวหนึบ
โอ้กรอบ
ไม่เหมือนกับกุ้งเลี้ยงค่ะ
อ่า คือรสชาติเนี่ยถ้ามันมาจากธรรมชาติเนี่ยมันมาจากแม่น้ำจริงๆเลย
ใช่จ้ะ
การ เรียกว่าการเอาตัวรอดของกุ้งที่อยู่ในแม่น้ำเนี่ยมันจะ แข็งแรงกว่าและเนื้อมันก็จะนุ่มมันจะหนึบจะเหนียวกว่าอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อแล้วรายได้ถ้าพูดถึงรายได้ในการที่เรามาทำอาชีพเสริมอย่างเงี้ยรายได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันช่วยเหลือครอบครัวมันจุนเจือเราทำให้เราใช้ชีวิตได้ยังไงบ้างครับ
ก็พออยู่ได้ค่ะ
อืม ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่า
ใช่ค่ะ
ร่ำรวยอะไรกับการตกกุ้งแต่ว่ามันก็ประทัง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูแลครอบครัวได้แล้วเราก็สุขสบายมีความสุขกับการทำของเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่จะมากินกุ้งอยุธยาไหม
ก็คือกุ้งแม่น้ำแท้ แบบทำหาเอง
อืม
หาได้มา ก็ไม่ได้มากนัก
อืม
แต่ก็พอได้มาก็เอามาพักไว้
อืมก็คือไอ้ตรงบ่อที่เราเห็นก็คือถ้าเราตกมาได้ในปริมาณที่พอสมควร
ใช่ ใช่
ขายไปหมดแล้วก็มาพักเลี้ยงให้มันได้โตได้อีกสักพักหนึ่งก็ได้ราคาเพิ่มขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หนึ่งอะไรนะถ้าขนาดไซส์ ตัวละ2 ขีด
2 ขีดขึ้น
2 ขีดขึ้นไปก็จะกิโลละ1,000 บาท
ค่ะ
ก็จะอยู่ประมาณ5 ตัวกิโลหนึ่ง
ใช่ค่ะ
3 4 ถึง 5 ตัวกิโล
ใช่
แต่ว่าถ้าตัวไซส์เล็กลงมาหน่อยตัวหนึ่งขีดนิดๆขีดอะไรก็จะอยู่โลละ700 บาทก็ประมาณได้5
700 บาท
6 ตัวกิโลอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
ก็ใครที่ชอบกินกุ้งแน่นอนว่าอยุธยาเนี่ยปักหมุดไว้ได้เลยแล้วก็ มากินเนี่ย คืออย่างที่บอกว่ากุ้งมันเป็นกุ้งธรรมชาติมันก็จะมีปริมาณ
ใช่ค่ะ
อยู่ในการเติบโตของมันมันมีอยู่ตลอดทั้งปี
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มากินกันได้นะครับ
เสร็จสิ้นจากการดูนาจับกุ้งกันแล้วนะครับแล้วก็กลับมาที่บ้านครับซึ่งนี่เป็นบ้านของนางสาวพรระวีพนวัยนะครับเจ้าของโฮมสเตย์บ้านเกาะเกิดซึ่งก็เป็นอีกแห่งหนึ่งครับที่เป็นจุดตกกุ้งตกปลานะครับเป็นแหล่งวัตถุดิบในการใช้ประกอบอาหารของชาวบ้านในชุมชนแล้วครับพร้อมกับทำกิจกรรม Thai Cooking Experience ครับกับชาวบ้านที่โฮมสเตย์บ้านเกาะเกิดพร้อมกับรับประทานอาหารท้องถิ่นนะครับก็มีอย่างแกงเลียงนะครับกุ้งแม่น้ำเผารวมไปถึงต้มยำปลานาด้วยละครับซึ่งวัตถุดิบต่างๆนะครับเป็นวัตถุดิบสดๆจากแหล่งธรรมชาติในชุมชนนี้เองครับ อิ่มท้องกันแล้วละครับก็อยากจะนวดผ่อนคลายสักหน่อยนะครับซึ่งที่นี่ก็มีกิจกรรมการคลายเส้นด้วยตนเองนะครับโดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นนี่แหละครับในการคลายเส้นเพื่อผ่อนคลายให้กับร่างกายของเราครับ จากกิจกรรมที่โฮมสเตย์บ้านเกาะเกิดนะครับเราก็เดินทางสู่เกาะเมืองอยุธยาครับด้วยเรือกระแชงนะครับซึ่งบนเรือก็มีขนมพื้นบ้านและก็เครื่องดื่มบริการชมวิวทิวทัศน์นะครับกับวิถีชีวิตริมแม่น้ำซึ่งก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ2ชั่วโมงครับก็มาขึ้นฝั่งที่ร้านอาหารเดอริว่าอโยธยานะครับร้านนี้เป็นร้านไทยฟิวชั่นบรรยากาศดีนะครับริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งณจุดนี้เองครับเราก็ได้รับประทานอาหารสำรับอยุธยาโบราณครับแห่งแรกและก็แห่งเดียวในอยุธยานะครับก็มีอย่างมัสมั่นเนื้อน่องลายนะครับกับข้าวบุรีซึ่งเป็นข้าวหุงปรุงอย่างเทศนะครับต้มยำกุ้งครับเป็นต้มยำกุ้งพิเศษนะครับทำจากน้ำต้มข้าวครับและก็ขนมไทยโบราณอย่างขนมหินฝนทองนะครับมีการเปิดตัวและก็สาธิตเมนูต่างๆให้กับผู้เข้าชมด้วยโดยระหว่างการรับประทานอาหารครับก็มีคณะผู้วิจัยนำทีมโดยอาจารย์สุรีพรธัญกิจนะครับจากมหาวิทยาลัยสวนดุสิตและก็เชฟโอ๊ตครับเจ้าของร้านคั่วไก่ไอ้เคราครับเป็นผู้ถ่ายทอดเรื่องราวของอาหารโบราณในแต่ละเมนูพร้อมกับสาธิตวิธีการทำขนมหินฝนทองให้ได้ชมกันด้วยล่ะครับ หลังจากอิ่มท้องในมื้อค่ำนะครับเราไปย่อยอาหารกันสักนิดครับด้วยการท่องเที่ยวในเส้นทางอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาในยามค่ำคืนซึ่งก็มีการจัดแสงสีอันน่าประทับใจนะครับด้วยรถตุ๊กๆหน้ากบครับยานพาหนะที่มีเอกลักษณ์เฉพาะของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่แหละครับแวะสัมผัสแหล่งฟู้ดสตรีทนะครับที่มีชื่อของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ตลาดโต้รุ่งข้างองค์การโทรศัพท์เดินกันได้สักพักจากนั้นก็ถึงเวลาพักผ่อนด้วยการเข้าที่พักกันแล้วครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าวันนี้เป็นการเปิดประสบการณ์การท่องเที่ยวของผมจริงๆนะครับเรียกได้ว่าเบิกเนตรกันเลยทีเดียวและได้เห็นถึงศักยภาพการท่องเที่ยวในประเทศไทยด้วยเชื่อว่าในอนาคตอีกไม่ช้านานครับประสบการณ์การท่องเที่ยวที่ผมได้รับในวันนี้ จะไปปรากฏสู่สายตาชาวโลกนะครับและทำให้การท่องเที่ยวของประเทศไทยน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วละครับสำหรับรายการ Talkative เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวกลับมาติดตามได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับเพราะคุณอาจจะยังไม่รู้ในสิ่งที่ผมอยากจะเล่าให้คุณรู้วันนี้ผมโก้คชพลโคชาปลายุกลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ